สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
เหม็นขี้หมานะค่ะน้องใจค่ะ
เออ เหม็นอะไรไม่รู้
เหม็นขี้หมา
อืม ถ้าเหม็นอย่างนี้เราต้องใส่นี่ ใส่จมูกเสริม <laughs> นี่นะคะ เป็นเหมือนตัว อืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แม่มดน่ะ ใส่ปลอมตัวแปลงร่างได้
แม่มด
อ่า ว้าว นี่ แปลงร่างแปลงร่าง ถูกใจ อ่ะ ถูกใจมาใส่แล้ว อ่ะ จะกลายเป็นแม่มดไปเร็ว
เข้ามานั่งเข้ามานั่ง
แม่ลองใส่ดู
ๆ นี่ไง ว้าอ่ะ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 
เออหนู
มาสิ
และ ฮ่าฮ่า
อ่ะหัวเราะด้วย ใส่แล้วหัวเราะด้วย เดินหัวเราะมา เดินไปแม่มดหัวเราะมา
ฮ่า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 
ว้าอ่ะอ่ะ เดินหัวเราะมาจากตรงนู้นดิ เออเดินมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
เดินบินมาสิ บินจากตรงนู้นแล้วบินมา
ฮ่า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 
ใส่ตรงไปตรงนู้น แล้วเดินมา เดินไกลๆดิ เดินไกลๆแล้วบินมา
พ่อลองดูสิ พ่อลอง
พ่อลองอ่ะอ่ะพ่อลอง
ฮ่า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  ฮ่าฮ่า
เหมือนหมูเลยอ่ะ
ฮ่า อุ้ย อ่ะหนูใส่แล้วได้หัวเราะด้วยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย
ใส่ให้มันตรงสิใส่
ให้แม่ให้แม่ถือไว้หนูจะถ่ายแบบ
อ่าหนูจะถ่ายกับพ่อ
ให้แม่ถือไว้
อ่าอ่ะเล่นกับพ่ออ่ะ
ฮ่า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 
โอ้โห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 
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
โหโหโหเอาพ่อใส่มา
จมูก
ใส่จมูกเหรอ
เดี๋ยวหนูใส่ให้
โอ้โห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 
เหมือนคนนึง
โอ้ โหโห
เหมือน เหมือนคนเหมือนหมูคุณตาฮันสคอร์เลยอ่ะ
เหมือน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 คุณตาซานตาคลอสเหรอฮ่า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 ไอ้ลูกซานตาคลอสมาแล้วนะ
อ่ะหนูใส่มั่งสิ
ใส่แล้วจะกลายเป็นคนแก่เลยถูกใจ ถ้าถ้าใส่ปุ๊บแล้วจะกลายเป็นคนแก่ทันทีใส่แล้วแก่เลย
พ่ออย่าอย่าอย่าทำแบบนี้สิ
ผม
อย่าทำนะ อย่าทำ
โอ้ยคนแก่จะไล่จับจะไล่จับถูกใจแล้ว
โอ้ยถ่าย
อย่าไปบังแม่สิ หนีไปด้านนู้นหนีไปด้านนู้นหนีไปตรงนี้ หนีไปด้านนู้นอ่ะงั้นไปกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เอาใส่ด้วยสิลูกใส่ด้วย
ถ้าถูกใจใส่ใส่แล้วบ๊ายบาย
ถ้าทำอย่างนี้สิทำหน้าแบบเปล่า บายบายพรุ่งนี้เจอกันนะ น่าเลย
อย่าลืมกดติดตาม
ไลฟ์
กดติดตามเลยนะ
ไลฟ์
กดไลค์
กดไทย
กดไทย
กด
กดไทย
กดตะไคร้ อะไรอีก
กดให้หมดเหมือนหนูพูดนะ
กดให้หมดเหมือนหนูพูดเมื่อกี้
อย่าลืมติดตามนะจ๊ะนะคะไลค์กับไทยด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ต้องกดเหมือนเหมือนหนูพูดอ่ะ
อ่ากดเหมือนหนูพูดอ่ะนะโอเค
บาย
บาย
แม่มดอ่ะค่ะ